ความสำคัญก็คือลากสูงนะครับ ใช่ไหมอ่าอ่าจับตรงกลางตรงกลางเลยแล้วก็ทำเหมือนบิดข้างนอกบิดข้างในแล้วก็เอามาซ้อนวง ซ้อนกันอ่าวงโอเค อ่า อ่า เป็นลักษณะตะกรุดเบ็ดแล้วก็มันจะมีนะครับอ่า เส้นที่อยู่ข้างในอ่าดันไปข้างนอกเส้นที่อยู่ข้างนอกดึงไปข้างใน อ่านี่นี่ อ่า อ่าก็ดึง เออดึงดึงดึง ดึงดึง อ่าโอเคพอ
หนังแน่ๆต้องอยู่ข้างนอกเอาลงฟ้าเอาไปนี่ก็ฟ้า เดี๋ยวนี้ฟ้า เส้นไหนอ่ะ
อ่ะ ฝึกเสร็จแล้วครับมาอาบน้ำกันครับ
เรียกไปเลยเรียกไปเลย
นะครับ เสร็จแล้วก็อาบน้ำครับอาบน้ำ ครับคุณครูเต็มที่นะครับ กับนักเรียนทุกคนนะครับใจเกินร้อย
ก็มาอีกก็มาอีกอ้าวลุก ก้าทางโน้นทางนี้ทางนี้ไปทางนี้อีก มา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  ไปก้มต่ำอีกก้มมาก้มมาก้มหัวอีกก้มหัวอีกก้มก้มก้ม ก้มอีกยังไม่พ้นไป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 อีกไปอีกอ่าลุก กะลุก ไปที่เดิม มามามา มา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 
หมื่นแล้วหมื่นแล้ว
จับด้วยจับจับลูกด้วยคุณหนึ่ง จับให้เขาลูกด้วย เดี๋ยวเขาเขาลำบาก
ก้มต่ำก้มต่ำ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ระวังหัวระวังหัวโน่เงยขึ้นดู บอกดีๆหัวนั่น
ก้มต่ำเลยก้มต่ำเลยการต่ำอีกต่ำอีกการต่ำอีกต่ำอีก ต่ำอีกมามาต่ำอีก มาอีกมาอีกมามามาอีก มาอีก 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 อย่าลุกก่อนข้ามมา
มามามาเร็ว เจ็บไหมก้า
มามาลุก
ไอ้ก้าเจ็บไหม
ไปมาช่วยดึงหน่อยก็ได้ มามาอีกมาอีกมาอีก มาอีก มาอีกมาอีกมาอีกอ่ะลุก
จับได้จับได้
เอาข้ามมาข้ามมา มาอีกมาอีก มาอีก
จับได้จับได้
อ่ะ อ่ะลุก เอาข้ามมา ข้ามมาข้ามมา
ไปอีกเอาลุก
อ่ะลุก
ลุก จับได้นะ
อ่ะข้ามมาข้ามมาตามหน่อยตามหน่อยข้ามตามหน่อยอ่ะมา
ไปอีกมาอีก
มาอีกมาอีก
มาอีก
อย่าลุกก่อนอ่ะไป เอาข้ามมา มาอีก
ไปอีก ไปดิ
มาอีกไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ เอามามาอีกมาอีก
มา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 
มาอีก อ่ะลุกลุกลุก
บังท้ายวิดีโออยู่
อ่ะมา การมาอีกตามหน่อยตามหน่อย อ่ะลุกลุกลุก มามา ลุก หมดยังหมดยัง
ยัง อีกสิบ
เอาให้ไอ้โลกมาหลังเพื่อนเลย สุดท้องต้องมาหลังเพื่อน
ไอ้รอบมาหลังสุด
ไอ้โลกค่อยมาหลังเพื่อน ไปไปทางโน้นไปทางโน้นหน่อยก็อีกก็อีก อ่ะลุกลุกลุก มามา อ่ะลุกลุก ก้มหน่อยครับก้มอีกครับก้มอีกอย่ารีบอย่ารีบ
อย่ารีบ ลาไหม
ไปไปอีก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 
ใครนี่ลาไหมนี่
อ่ะลุกลุก
ฮะ ใครนี่
ได้ไม่ยอมตอบเลย
ไม่ใช่
กล้าตอบตามอีกกล้าตามอีก
ตามกันล่ะ
ตามอีกจนตาม อ่ะมามามาอย่าลุกเลยตามอีก มามา
กระดกไม่ขึ้น หมูเด้ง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 
มาไปอีกไปอีก
ไป
ไปอีก
เอามา ดึง ดึง
กล้าตามหน่อยชนชนชน
เฮ้ย
ตามอีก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 
ตามอีก
ตามอีก อ่ะไปอย่าลุกกันนะไปอีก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 
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไปอีก ไปอีก
ไปอีก
เดี๋ยวมันชนตรงนี้อีก ไป
คนสุดท้ายเข้าไปแล้ว คนสุดท้ายมาแล้วคนสุดท้ายมาแล้ว
เอ้ย มายินดีกับน้องสุดท้องหน่อยแล้ว มาแสดงความยินดีกับน้องสุดท้องหน่อย
เร็ว
เร็ว
เร็ว เร็วเร็ว
อย่าลุกก่อนอย่าลุกก่อน
เฮ้ย
อ้าว
เกือบไปแล้ว
อ้าวลุก ไอ้ย่าดีที่มือเอก
เกือบไป
มือเอกอะ